สาเหตุของอาการชาปลายมือที่พบบ่อยสาเหตุหนึ่ง ก็คือโรคเส้นประสาทที่ข้อมือถูกกดทับ หรือ Carpal Tunnel Syndrome โดยมักจะมีอาการชาร่วมกับปวดนิ้วมือ และถ้าหากในรายที่มีอาการรุนแรง อาจมีอาการอ่อนแรงของนิ้วมือร่วมด้วย โดยการรักษาในเบื้องต้น ได้แก่ การลดการใช้งานมือที่มากเกินไป หลีกเลี่ยงการใช้งานมือในท่าที่ทำให้เกิดอาการชามากขึ้น โดยเฉพาะในท่างอหรือกระดกข้อมือนานๆ การแช่มือในน้ำอุ่น ทานยาลดอาการอักเสบ การบริหารเพื่อยืดกล้ามเนื้อ บริหารเพื่อเคลื่อนเส้นประสาทข้อมือ และบริหารเพื่อเคลื่อนเส้นเอ็นข้อมือ เริ่มท่าแรกด้วยการกระดกข้อมือยืดกล้ามเนื้อท้องแขน เหยียดแขนตรงและใช้มืออีกข้างช่วยกระดกข้อมือขึ้นจนรู้สึกตึง ค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นงอข้อมือยืดกล้ามเนื้อด้านหลังแขน โดยการเหยียดแขนตรงใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยในการงอข้อมือจนรู้สึกตึง ค้างไว้ 10 วินาทีเช่นกัน ทำซ้ำท่าละ 5 ครั้ง วันละ 4 รอบ ต่อไปเป็นท่าบริหารเพื่อเคลื่อนเส้นประสาทข้อมือ เริ่มจากกำมือโดยนิ้วโป้งอยู่ด้านนอก ต่อด้วยแบมือนิ้วชิดกัน กระดกข้อมือขึ้น กางนิ้วโป้งออก หันด้านฝ่ามือออกจากตัว และสุดท้ายใช้มืออีกข้างช่วยกระดกนิ้วโป้งขึ้น โดยแต่ละท่าทำค้างไว้ 3-5 วินาที ทำต่อเนื่องจนครบทั้งหมด 6 ท่านับเป็น 1 รอบ ทำทั้งหมด 10-15 รอบต่อวัน สุดท้ายคือท่าบริหารเพื่อเคลื่อนเส้นเอ็นข้อมือ เริ่มจากแบมือนิ้วชิดกัน งอข้อนิ้วมือข้อกลางและข้อปลายเหมือนการทำมือมะเงก จากนั้นกำมือแน่น โดยนิ้วโป้งอยู่ด้านนอก จากนั้นกลับมาแบมืออีกครั้ง แล้วงอเฉพาะข้อโคนนิ้ว และสุดท้ายงอข้อโคนนิ้วและข้อกลางนิ้วพร้อมกัน ทำค้างไว้ท่าละ 3-5 วินาที ทำซ้ำทั้งหมด 5-10 รอบวันละ 2 ครั้ง